สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา วันนี้เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางชนาการธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา ในฐานะนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ 76 ปีการศึกษา 2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตร ในการนี้เนติบัณฑิตสมัยที่ 75 ประจำปีการศึกษา 2565 ที่ยังไม่ได้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตรด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาท
เนติบัณฑิตทุกคน ได้ผ่านการ ศึกษาอบรม ที่ต้องใช้ปัญญา หลักวิชาและความ เพียรพยายามอย่างมาก เพื่อให้สามารถรับภาระหน้าที่ ในทางกฎหมาย อันเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่ง ในการทำรงรักษาความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง หวังว่าทุกคนจะภาคภูมิใจและตั้ง ตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะนำ วิชาความรู้สติปัญญา ความสามารถและความยุติธรรม ในจิตใจของตน มาใช้ปฏิบัติภาระหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด ด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค ปัญหาใดๆ แต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จทั้งในฐานะเนติบัณฑิต นักกฎหมาย และบุคลากรที่เป็นหลักของประเทศอย่างแท้จริง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ตุลาการศาลทหารสูงสุดตุลาการศาลทหารกลางและตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 18:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำตุลาการศาลทหารสูงสุดตุลาการศาลทหารกลางและตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้พลเอกพิสิทธิ์นพเมืองเจ้ากรมพระธรรมนูญและพลโทอรรถพลแผ้วพานชนหัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่
ท่านทั้งหลายเป็นทหาร ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีวินัยอย่างเคร่งครัด และการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ก็เป็นวินัยอย่างสำคัญ จึงขอให้ทุกท่าน ยึดมั่นในคำสัตย์สัญญาจากใจจริงของตน ที่ได้มาประกาศพร้อมกันแล้วนี้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ครบถ้วน ให้สมกับที่เป็นทหารและตุลาการ ภารกิจของท่านก็จะสำเร็จผล เป็นประโยชน์ ไม่เพียงแก่กองทัพเท่านั้น หากยังเป็นนิมิตหมายของความยุติธรรมในบ้านเมือง อาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงของประเทศชาติและประชาชนอีกด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ในการที่ศาสตราจารย์ดร.ฮอสต์ เคอร์เลอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า พณท่านดร.ฟรังก์ วอลเทอร์ สไตไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลิน ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของศาสตราจารย์ดร.ฮอสต์ เคอร์เลอร์อดีตประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ผู้ซึ่งมีคุณูปการเยี่ยงรัฐบุรุษ ทั้งความมุ่งมั่นเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ความเป็นอยู่ที่ดีและความเจริญก้าวหน้าของประเทศ รวมถึงการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อเยอรมนีและประชาคมโลก ในขณะที่ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ท่านอดีตประธานาธิบดีได้มีบทบาทอย่างสำคัญ ในการสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจโลก ในขณะที่เผชิญกับมรสุมความท้าทาย รวมทั้งในช่วงวิกฤตทางการเงินในเอเชียที่ท่านอดีตประธานาธิบดี ได้สนับสนุนข้อตกลงมาตรการริเริ่มเชียงใหม่ในครั้งนั้น ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอร่วมไว้อาลัยกับประชาชนชาวเยอรมัน ทั้งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดี และครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดี รวมทั้งประชาชนชาวเยอรมัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงศ์ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหม วันนี้เวลา 17:41 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงศ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2567 สิริอายุ 81 ปี พลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2486 เป็นบุตรของพลเอกพิสิทธิ์ฉายเหมือนวงกับคุณหญิงวรรณะฉายเหมือนวงบุญนาคสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 12 นอกจากนี้ยังสำเร็จหลักสูตรทางการทหารจากสหรัฐอเมริกาและจากสถาบันต่างๆ ด้านตำแหน่งทางทหารเริ่มรับราชการในปี 2508 และมีความก้าวหน้ามาโดยตลอด เช่น เป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า แม่ทัพภาคที่ 3 และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกในปี 2546 ด้านราชการพิเศษได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ เช่น สมาชิกสภาปฏิรูปปกครองประเทศ ปกครองแผ่นดิน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกวุฒิสภา ตุลาการศาลทหารสูงสุด ราชองครักษ์เวร และนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จวบจนวาระสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา 13:39 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ผ้าอีสานอีสาน Textile Museum ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่จัดเก็บและรวบรวมสารสนเทศภูมิปัญญาผ้าทออีสานให้คนในชุมชนได้เรียนรู้สร้างเครือข่ายศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาผ้าทออนุภาคลุ่มน้ำโขงมี4โซนได้แก่ผ้าทออีสานชาติพันธุ์ที่ราบสูง แสดงเอกลักษณ์ผ้าทออีสานผ้าชาติพันธุ์ต่างๆเช่นกะเลิงกุยไทยแดงพวนหุ่นแต่งกายผ้าทอตามชาติพันธุ์ในอีสานและผ้าทอในวิถีและพิธีกรรมเช่นผ้าปกหัวนาคผ้าห่อคัมภีร์โบราณ ผ้าวัฒนธรรมใต้ถุนบ้านอีสานตำหูแสดงวิถีวัฒนธรรมการทอผ้าของคนอีสานตั้งแต่การปั่นฝ้ายเลี้ยงไหมสาวไหมสืบผูกการทอผ้ารวมทั้งกี่ทอผ้าที่มีจำนวนเขามากที่สุด 1,775 เขา อุดรธานีธานีผ้าหมี่ขิดแสดงวิถีวัฒนธรรมการทอผ้าขิด ม้วนผ้าหมี่ขิดยาวที่สุดในโลกยาว 1,199 เมตรสื่อสารสนเทศลวดลายผ้าทอ 600 ลายและผ้าขิดอัตลักษณ์อีสาน มูลมังคลังผ้าภูมิปัญญาอีสานแสดงผ้าทรงคุณค่าภูมิปัญญาอีสานผ้าชนะการประกวดกลุ่มผ้าลาวผ้าภูไทยผ้าแพรวาผ้าขิดผ้าสิ้นผ้าตุ้มผ้าแสวกลุ่มผ้าเขมรผ้าปูมผ้าโฮและผ้าอัมปรม นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการความงดงามของแพรวาและมนต์เสน่ห์การแต่งกายของชาวภูไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ผ้าตุ้มล้ำค่าแพรวางามวิจิตรสิ้นภูไทยหายากผ้าแสวโบราณกว่า 150 ผืน จากนั้นเสด็จไปอาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีทอดพระเนตรนิทรรศการและการแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อุดรธานีนครพนมบุรีรัมย์ชัยภูมิมุกดาหารหนองบัวลำพูสุรินทร์มหาสารคามขอนแก่นนครราชสีมาอุบลราชธานีและสกลนครรวม 30 กลุ่มซึ่งน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกพัฒนาต่อยอดผ้าไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งกลุ่มศิลปาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิ กลุ่มผ้าศาสตร์ผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคามแสดงผ้าลายเกรดสิริสาเป็นงานผ้าเฉลิมฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคามนำสีจากหนังสือเทรนบุ๊กให้เข้ากับโลกปัจจุบัน ผ้าไหมมัดหมี่จากกลุ่มไหมมีชัยจังหวัดชัยภูมิ สร้างลายผ้ามัดหมี่ดั้งเดิมผสานกับลายจากธรรมชาติให้ร่วมสมัยมากขึ้น ใช้เทคนิคมัดหมี่ 200 ลำ ทอ 2 ตะกอ ชุดเครื่องแต่งกายจากขวดน้ำพลาสติกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสิ่งทอเศรษฐกิจหมุนเวียนบ้านดงเรืองจังหวัดอุดรธานี ใช้นวัตกรรมอัพไซคลิ่งจัดการขยะพลาสติกในชุมชนพัฒนาเป็นเส้นใยทดแทนฝ้าย ใช้สีย้อมธรรมชาติเรืองแสง ผ้าลายยีนย้อมคราม เทคนิคทอ3ตะกอจากกลุ่มทอผ้าย้อมคราม บ้านคำประมง บ้านดอนกอย บ้านดงเสียว บ้านกุดจอกน้อย และบ้านกุดจิตจังหวัดสกลนคร ในโครงการดอยกอยโมเดล และเป็น Sustainable Village รวบรวมองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมชุมชน ภูมิปัญญาการทอผ้าย้อมคราม และการใช้สีธรรมชาติ พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย ผ้าไหมอิรี่ทอลาย ขัดแทรกด้วยกี่โบราณ จากกลุ่มทอผ้าบ้านหนองยับล่องจังหวัดขอนแก่น เส้นใยไหมอิรี่เป็นผ้าใส่สบายกว่าผ้าไหมชนิดอื่นๆ